สวัสดีค่ะ เรามาเล่น pick a card กันนะคะ ดวงคุมอยู่ 7 วันค่ะ เลือกได้เลยค่ะ กองที่ 1 หินสีน้ำเงิน กองที่ 2 หินสีเขียวนะคะ ท่านเลือกแล้วนะคะ โอเค เรามาดูชุดที่ 1 เลยค่ะ ถ้าคุณลังเลอะไรอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บอกเลยว่าคนที่คบหากันมานาน คนที่ดูแลคุณมาตลอด คือคนที่จริงใจกับคุณตลอด คุณไม่ต้องคลางแคลงใจ หรือคนที่ดีกับคุณพร้อมที่จะ support ดูแลคุณ คือคนใกล้ชิดคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังอุปถัมภ์ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณอยู่ ยังสามารถอยู่ที่เดิมสู้ๆอยู่ต่อไปแล้วคุณจะ success ประสบความสำเร็จ กองที่2ค่ะ กองที่2บอกว่าอะไรก็ตามที่คุณเคยเสียใจ เขาเคยหักหลังทรยศคุณ แต่ตอนนี้คนคนนั้นกำลังจะกลับมาง้อมาขอคืนดี ขอปรับความเข้าใจกับคุณ อยู่ที่คุณพิจารณาให้ดีนะคะ เขาใส่เสื้อขาว เขามาแบบบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า ปลาที่อยู่ฉากหลังคือผลประโยชน์ คิดให้ดี เขามีผลประโยชน์ เขาถึงมาหาคุณค่ะ